ทีนี้มาแล้วอีกหนึ่งดราม่านะคะเรื่องของการจับล็อกล้อหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆคนบอกว่าใส่ตอนนี้ในหาดใหญ่ตำรวจเขาจับทีเหลือเกินนะคะ
อืม
<laughs> หลังมีกระแสดราม่าเรื่องของการควบคุมวินัยจราจรของสภ.หาดใหญ่ล่าสุดเนี่ยตัวแทนของผู้ขับรถจากรถรับจ้างนะคะเข้าไปยื่นหนังสือข้อลดความถี่ในการตั้งด่านตำรวจสภ.หาดใหญ่ก็ย้ำค่ะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ หลังจากมีกระแสสังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการควบคุมวินัยจราจรของสภ.หาดใหญ่ที่เข้มงวดเกินไปโดยเฉพาะประเด็นการตั้งด่านตรวจจราจรรวมถึงการล็อกล้อรถที่จอดผิดกฎจราจรทำให้ประชาชนแล้วก็ผู้ขับรถรับจ้างรวมถึงนักท่องเที่ยวเดือดร้อนนะคะล่าสุดเรียกว่าเนี่ยพันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่และพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่ได้เชิญประธานชุมชนตัวแทนผู้ขับขี่รถรับจ้างสาธารณะตัวแทนภาคประชาชนแล้วก็ตัวแทนสสเขต2 songkhla มารวมกันสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็มาหาทางออกรวมกันเบื้องต้นก็ได้ข้อสรุปนะคะว่าตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่จะลดความถี่ในการตั้งด่านตรวจจราจรจากวันละ2รอบก็คือรอบเช้าช่วง 9:30 นจนถึง 11 โมงแล้วก็รอบบ่ายเวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่าย 3ให้เหลือแค่รอบเดียวก็คือเฉพาะรอบเช้าเวลา 9:30 นจนถึง 11 โมงแต่ว่ายังคงบังคับใช้กฎหมายพรบจราจรนะคะทางเรื่องของการสวมหมวกนิรภัย
อืม
ใบขับขี่หรือว่าพรบ
ค่ะ
แต่อาจจะพิจารณาเหตุผลเป็นกรณีกรณีไปอย่างเช่นกรณีของผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่จำเป็นต้องขับรถโดยเฉพาะรถเครื่องจะผ่อนปรนแต่ว่าจะต้องใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ส่วนในรอบบ่ายหรือว่าการตั้งด่านตรวจในช่วงเวลาอื่นๆนะคะก็จะเป็นการตั้งด่านของตำรวจเพื่อดูแลด้านความมั่นคงและก็ป้องกันเหตุอาชญากรรมแต่ว่าจะไม่มีการจับกุมเรื่องของความผิดพรบจราจรค่ะส่วนประเด็นเรื่องของการล็อกล้อรถที่จอดในพื้นที่ห้ามจอดจะผ่อนปลนโดยการเลี่ยงการขับรถเวียนล็อกล้อยกเว้นในกรณีที่จอดกีดขวางการจราจรหรือว่าทำให้รถติดจริงๆค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เปิดเผยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่จะปรับมาตรการควบคุมวินัยจราจรจากเชิงรุกที่ประชาชนมองว่าตั้งด่านจราจรที่เกินไปมาเป็นเชิงรับแทนซึ่งก็จะมีการอารุ่มอล่วยทางการลดวงรอบในการตั้งด่านตรวจจราจรที่ผ่านมาตำรวจจราจรก็ขับรถวินล็อกล้อที่จอดรถผิดเทผิดทางไม่มีการอนุโลมหรือว่ามีการตั้งด่านทางรอบเช้าและก็รอบเย็นก็ทำให้ประชาชนหรือว่าผู้ขับขี่นะคะอาจจะได้รับความเดือดร้อนในการบังคับใช้กฎหมายยืนยันว่าหลังจากนี้จะผ่อนปรนและก็เน้นอำนวยความสะดวกการจราจรให้มากกว่าการจับกุมค่ะ
นี่อ่อนลงแล้วนะคะสำหรับตำรวจสภ.หาดใหญ่แต่ว่าก็ยังย้ำเตือนพี่น้องประชาชนว่าขับรถบนท้องถนนก็ต้องปฏิบัติตามกฎของจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ
อืม ใช่ค่ะ